สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีออเรนจ์ดื่มทุกวันมั่นใจ Pirelli Scorpion Verde All Season เนี่ยใช้วัสดุที่เขาบอกว่าล้ำสมัยที่สุดอย่างหนึ่งของ Pirelli เลย ยาง absorb ดีมาก ตัวนี้นุ่มกว่ายาง โอ อี เอ็ม ที่ติดมากับเจ้า Fortuner Legender อย่างเห็นได้ชัดเลย นุ่มขึ้น ยางดีมีผลกันท่านผู้ชมครับในการขับรถ รถดีช่วงล่างดียางไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์ ทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันหมด ให้ทำเอามาดีเว้ยเฮ้ยอันนี้ ต้องยอมรับครับว่าในวันนี้เทคโนโลยีทั้งยางเทคโนโลยีของรถยนต์ร่วมกันทำให้รถคันนี้ประหยัดมากขึ้น ถามหาได้เลยครับว่า Pirelli Scorpion Verde All Season มีหรือเปล่า และคุณผู้ชมจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆที่คุณไม่ได้เจอบ่อยครั้งนักกับเจ้า Pirelli Scorpion Verde All Season แน่นอนครับ สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand .tv ทุกท่านครับ ผมนิธิ ทัวปฐมครับ วันนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาลอง สอง อย่างในครั้งเดียวกัน นั่นคือการลองขับเจ้า Toyota Fortuner Legender นะครับ กับยาง ยางตัวนี้ไม่ใช่เป็นยางที่ติดมากับรถยนต์นะครับ แต่เป็นยางที่เรานำมาเปลี่ยนนะครับ เป็น Pirelli Scorpion Verde All Season ยางตัวนี้เป็นยางทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับแฟนๆที่ใช้รถ พี พี วี ที่ใช้รถ Cross Over เราจะมาดูกันถึงสมรรถนะของยางตัวนี้ว่ามีดีพอที่จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับแฟนๆหรือเปล่า เพราะแบรนด์ Pirelli ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเป็นยางรถยนต์ High-End มาโดยตลอด แต่ในวันนี้เขากระโดดลงมาสู่ยาง พี พี วี ลงมาสู่ตลาด Cross Over ลงมาสู่แบรนด์รถยนต์ญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาดูซิว่า Pirelli ในความเป็นยาง High-End นั้นเมื่อกระโดดลงมาแล้วเนี่ยความเป็นยาง High-End ยังอยู่หรือเปล่าความเป็น Racing ของเขาล่ะเขาโด่งดังมากๆในสนามแข่งในทุกรูปแบบ ทั้งยางรถยนต์ทั้งฟอร์มูล่าวันทั้งยางรถจักรยานยนต์ Pirelli คือแบรนด์ยางรถยนต์ที่ขึ้นชื่อหนึ่งในโลกใบนี้ แต่วันนี้เราจะมาลองเจ้า Legender ดูซิ Fortuner Legender ในวันนี้เนี่ยเครื่อง สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร ยังแข็งแรงพอที่จะรับมือกับน้องใหม่ที่กำลังกระโดดเข้ามาอย่าง Ford Everest หรือเปล่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้า Legender คันนี้เนี่ยยังแข็งแรงพอที่จะรับมือกับน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์อย่าง Ford Everest ได้หรือเปล่า เพราะ Ford Everest มาในเครื่องยนต์เดิม ปรับปรุงใหม่ ปรับจูนเกียร์ใหม่ ปรับปรุงช่วงล่างใหม่หมด เพราะเขาเป็น New Model เรารู้กับเจ้า Ford Ranger ไปแล้วว่า Feeling Ford Ranger เป็นอย่างไร ช่วงล่างเป็นอย่างไร Ford Everest ล่ะจะเป็นอย่างไร เราก็ขอมารำลึกความรู้สึก รำลึกถึง Feeling การใช้งานดูออปชั่นของเจ้า Legender กันหน่อยซิว่า Legender นี้ยังแข็งแรงหรือเปล่า เพราะเขาคือเบอร์หนึ่งของตลาดรถ พี พี วี บ้านเรา ปีที่แล้ว Toyota Fortuner ก็คือแชมป์ พี พี วี ในบ้านเราเป็นเบอร์หนึ่งที่ครองแชมป์ตลอดกาลมาเลย ในปีนี้เขาก็ยังครองแชมป์อยู่มียอดขายที่ห่างจากเบอร์สองอย่าง Isuzu Mu X ครึ่งต่อครึ่ง Ford Everest เป็นเบอร์สามก็อยากรู้เหมือนกันว่า Ford Everest จะแซง Mu X ขึ้นมาเทียบชั้นกับ Fortuner ได้หรือเปล่า ไม่นานเกินรอเราได้ทราบกันแน่ๆ แต่วันนี้ครับ เราจะมาลอง สอง แบบ สอง อย่าง ลองเจ้า Fortuner Legender และยาง Pirelli Scorpion Verde All Season ยางตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ ผมนำมาลองแล้วนี่เห็นสภาพอย่างนี้ เราลองไปแล้วระดับหนึ่งเดี๋ยวจะมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบแล้วล่ะว่า feeling เป็นอย่างไร ดีหรือเด่นอย่างไรด้อยอย่างไร เพราะยาง Pirelli Scorpion เนี่ยเป็นหนึ่งในยางที่ได้รับความนิยมทั่วโลก นี่คือรุ่นย่อยคือ Verde All Season ทำมาสำหรับทุกสภาพพื้นผิวถนนสำหรับยาง SUV ขนาดใหญ่แบบนี้ เรามาดูซิว่าเมื่อใส่ Pirelli Scorpion Verde All Season แล้ว Legender คันนี้จะมี feeling อย่างไร และ feeling พื้นฐาน ฟังก์ชันพื้นฐานของเจ้า Fortuner Legender นี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวรู้กันครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาลองขับเจ้า Toyota Fortuner Legender นะ ว่าเป็นอย่างไรเครื่องยนต์ตัวนี้ช่วงล่างแบบนี้ เพราะตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยคู่แข่งคนสำคัญของ Toyota มาแล้วนะ Ford Everest ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Legender นะครับยังไม่ใช่ตัว จี อาร์ Sport นะ เป็น Legender ก็คือตัวท็อปของ Fortuner เหมือนกัน อยากรู้ Feeling อยากรู้เครื่องยนต์ก่อนที่จะไปลองขับกับคู่ท้าชิงคนสำคัญคือ Everest ในความเป็น Legender เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ดีเซลเทอร์โบเขาเนี่ยก็โอเคนะ ออกตัวดี ช่วงล่างดี ช่วงล่างนุ่มนวลระดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่กระด้างละโตโยต้ามีบทเรียนมาเยอะครับว่าช่วงล่างกระด้างกระด้างแข็งแข็งเหมือนกับตัว Fortuner รุ่นเก่าๆเนี่ยมันใช้งานยากครอบครัวไม่ชอบ ต้องมาเน้นในเรื่องของความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารด้วย ทางโตโยต้าก็เลยต้องออกมาในลักษณะของการปรับปรุงช่วงล่างให้มีความเป็นครอบครัวมากขึ้นนะครับก็คือนุ่มนวลด้วยเดินทางได้ด้วยใช้งานในเมืองดี แล้วก็รวมถึงการลุยที่ไปด้วยกันได้ด้วย เรียกว่าอรรถประโยชน์ต้องเยอะแหละในความเป็น Fortuner นะครับและนี่ผมเอามาเดินทางไกลๆเนี่ยผมก็บอกได้เลยว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเขาก็ใช้ได้อยู่นะ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรก็พอไหวไม่ได้ save ขั้นเทพ แต่ก็ไม่ได้กินขั้นเลวร้ายนะครับอยู่กลางๆ รถในกลุ่ม พี พี วี เนี่ยก็กินน้ำมันอยู่ใน range นี้ทั้งนั้นนะครับยังไม่มีคันไหนที่ save น้ำมันแบบเทพๆ Isuzu Mu X ก็ไม่ได้ save น้ำมันมากมายอะไรนักนะครับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เทอร์โบของเขาก็ไม่ได้ประหยัดน้ำมันอะไรมากมาย Mitsubishi Pajero Sport ก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะก็ว่ากันไปผมถือว่า range เนี่ยเสมอกันทุกคนในเรื่องของ พี พี วี นะครับในเรื่องของรถกระบะดัดแปลงไม่มีใครเด่นกว่ากันเท่าไหร่ จะแตกต่างกันก็คือเนี่ยดีไซน์ภายใน ออปชันที่ใส่เข้ามาช่วงล่าง handling นะทุกอย่างมันต้อง balance กันนะครับและนี่เราอยู่ในเจ้า Legender แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาเฉพาะ Legender ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ผมมาพร้อมกับยาง Pirelli ยาง Pirelli เนี่ยพอพูดถึง Pirelli เนี่ยทุกคนคิดเลยว่าโอ้โหเป็นยาง High End เป็นยางสปอร์ตเพราะว่าตำนานของ Pirelli นี่เขาก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแล้วนะ ที่เขาอยู่ในโลกใบนี้มากับในเรื่องของยาง แต่เขาเข้าสู่สมรภูมิรถแข่งมา หนึ่งร้อยสิบ ปีอะนะครับ Pirelli นี่เป็นยางจากอิตาลี Pirelli เนี่ยทำธุรกิจยางเท่านั้น ไม่มีธุรกิจอื่นเลยทำแต่ยางยาง ยางยางรถยนต์
In one hundred one.
ยางรถจักรยานยนต์เนี่ยทำยางอย่างเดียว พัฒนายางอย่างเดียวนะครับ แล้วเขาก็ไปเน้นในความเป็น High Performance นะครับ เป็น Thai High Performance คือยางที่มีสมรรถนะสูง เพราะเราจะเห็นได้ จากรถยุโรปทั้งหลายนะครับ
Keep right.
ใส่ Pirelli ทั้งนั้น รถสปอร์ตซูเปอร์สปอร์ตก็เป็น Pirelli เอฟ วัน นี่ยังใช้ Pirelli เลย คือตำนานของเขาเนี่ยความสำเร็จของ Pirelli เนี่ยอยู่กับ High End มาตลอดนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่น่าข้องใจในเรื่องของเทคโนโลยี ในเรื่องของวัสดุที่เขานำมาใช้นะครับ มันค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับ top top ของโลก และยางที่ติดรถยนต์มาจากโรงงานนะครับไม่ว่า บี เอ็ม Mercedes-Benz ทุกอย่างเนี่ยก็มี Pirelli แล้วก็พวกรถสปอร์ตทั้งหลายเป็น Pirelli ทั้งสิ้น และในวันนี้ Pirelli เองเนี่ยก็มองเห็นโอกาสนะครับว่าอยากให้รถในกลุ่มที่เป็นรถญี่ปุ่นนะครับที่เป็นระดับ top top เนี่ยมาใช้ Pirelli บ้าง เขาก็เลยออก Product ที่มาตอบโจทย์ อย่างรถ พี พี วี บ้านเราเนี่ยในยุโรปในอเมริกาเขาบอกว่าเป็นรถกลุ่ม SUV รถยนต์นั่งอเนกประสงค์ เขาก็จะออกยางซีรีส์ที่มาเจาะกลุ่มพวกนี้ เพราะรถกลุ่มนี้นี่ขายดีนะครับ ขายดีมาก ๆ ทั่วโลก อย่างเจ้า Fortuner นี่ก็มีซีรีส์สำหรับ Fortuner มานะครับ เพราะถ้าซีรีส์ยางที่ติดมากับรถของเจ้า Fortuner Legender นี่ก็ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ทาง Pirelli เขาก็เปิดตัวยางซีรีส์นี้มานะครับ ในเจ้า Pirelli Scorpion Verde All Season ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในซีรีส์ของ Pirelli Scorpion ซึ่งค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมทั่วโลกอยู่แล้ว ตัว Verde All Season เนี่ยผลิตมาสำหรับ SUV โดยเฉพาะจะมีแก้มยางที่สูงนะรองรับน้ำหนักรถที่เยอะนะรถที่หนักๆอ่ะมันรองรับได้ดี นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองยางตัวนี้กันด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่ายางที่ติดมากับรถพอเปลี่ยนมาแล้ว feeling เป็นอย่างไร เพราะถ้าบอกกันตรงๆนะครับยางที่ติดมากับรถเนี่ยให้
On the left.
feeling ที่ค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึง นะค่อนข้างที่จะหนัก คือขับแล้วมันจะตึงตังหน่อย เป็นตามสไตล์ของ Toyota เขาอยู่แล้ว feeling นี้ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนกันนะครับว่าพอเปลี่ยนเป็นเจ้าตัว Pirelli Scorpion Verde All Season แล้วเนี่ย feeling เขาจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน แต่ในการใช้งานของเจ้า Fortuner เนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบ แต่ไม่ชอบก็คือเบาะแถว สาม ที่มันพับแบบแขวนตัวนี้ผมไม่ชอบ ยังไงก็ไม่ชอบนะครับ มันเป็นเวอร์ชั่นเก่าก็ต้องหวังว่าตัว gen ใหม่ของ Toyota Revo ในอีกปีข้างหน้า สอง ปีข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะมีการปรับเปลี่ยนแพลตฟอร์มตัวนี้ แล้วก็ไม่ชอบอีกหนึ่งอย่างคือในเรื่องหน้าจอโคตรเชยเลย ตัว ซ็อกเก็ต ยู เอส บี ที่มันอยู่กับเครื่องเสียงเนี่ยมันมันเชยมหาศาลแล้วอ่ะโลกนี้ไม่มีแล้วอ่ะเหลือโตต้าอยู่เจ้าเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้องคารวะในความ conservative เขา แต่ว่ามันก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ก็โอเค แต่ว่าฟังก์ชันมันไม่ใช่อ่ะมาเชื่อมตรงนี้มันเกะกะนะนะครับ แล้วก็มี power outlet ให้อีกหนึ่งช่องตรงนี้ผมว่ามันขี้เหร่ ไป
In eight hundred meters.
มันเชย แล้วก็เขาพัฒนาไปถึงไหนต่อไหนแล้วในความเป็นหน้าจอของ Toyota อันนี้ทุกรุ่นนะ Toyota ทุกรุ่น อันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าทุกรุ่น ไม่ใช่แต่จะเป็น Fortuner อย่างเดียว Corolla โค้ง Corolla Cross ขี้เหร่หมดนะครับหน้าจอ อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ Toyota เขาต้องไปพัฒนาต่อไป แต่ถ้าในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยบอกได้เลยว่าเฮ้ยมันนุ่มนวลดีระดับหนึ่งแหละ ในถ้าเทียบกับ ความเป็น PPV เนี่ยถ้าเทียบกับความเป็นกระบะดัดแปลงเนี่ยผมว่าโอ้โหช่วงล่างเขาดีอยู่แล้ว
Take the exit on the left.
ดีขึ้นดีขึ้นพวงมาลงพวงมาลัยก็ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งป่ะ เดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนยางเป็นเจ้า Pirelli Scorpion Verde All Season ดูซิว่าการใช้งานเขาจะเป็นอย่างไรครับผม แล้วตอนนี้นะเราก็เปลี่ยนยางมาเป็นยาง Pirelli Scorpion Verde All Season กับเจ้า Toyota Fortuner Legender เรียบร้อยแล้วนะนี่ครับเข้ามาเจอกับทางคดโค้งแบบนี้ เพราะอยากจะรู้กริปยางว่าเป็นอย่างไร อยากจะรู้ว่าในเรื่องของการทรงตัวของยางเป็นอย่างไร ครับแต่สิ่งหนึ่งที่เรารับรู้คือในเรื่องของความนุ่มนวลของยาง ตัวนี้นุ่มกว่ายาง โอ อี เอ็ม ที่ติดมากับเจ้า Fortuner Legender อยากเห็นได้ชัดเลย นุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็กริปยางดีนะ เฮ้ย โอเคว่ะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทั้งทางถนนเปียกถนนลื่นนะครับ แต่เนี่ยถนนแห้งคดโค้งเยอะความเร็วสูง นะครับ ไว้ใจได้เลย เออกริปยางดีว่ะ อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเทคโนโลยีเขาดีนะครับ เพราะเจ้า Pirelli Scorpion Verde All Season เนี่ยใช้วัสดุที่เขาบอกว่าล้ำสมัยที่สุดอย่างหนึ่งของ Pirelli เลย นะเนี่ย โอ้โห กริปยางดีว่ะนะครับ แล้วก็เนี่ยพอลงทางขรุขระเนี่ยเห็นไหม นี่ขรุขระ ตึ๊ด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 ยาง absorb ดีมากนะครับ อืมใช้ได้ใช้ได้ โอเค ชอบ นะครับ พอลงทางหลุมปุ๊บ ทั้งช่วงล่างทั้งยางช่วยได้ดีนะครับ ส่งผลกับผู้ขับขี่กับผู้โดยสารที่มันจะสบายมากขึ้น ถ้าเป็นยาง โอ อี เอ็ม ที่ติดมากับล้อก็จะแข็งหน่อย feeling ก็จะเป็นโตโยต้าหน่อยนะอันนั้นก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณอยากได้โตโยต้าแบบ soft soft Legender แบบ soft soft นุ่มๆหน่อย โดยที่ไม่ได้ไปปรับแต่งช่วงล่างอะไรให้สิ้นเปลืองมากมายนัก เจ้า Pirelli Scorpion Verde All Season ช่วยคุณได้เลย แล้วเขาบอกว่า All Season นี่ก็แปลว่าใช้ได้ทั้งถนนเปียกถนนแห้งนะ นี่ถนนแห้งคดโค้งเยอะๆนะ เออเฮ้ย feeling ดีเว้ย ดีเลยล่ะ เนี่ย เฮ้ยโอเค คือเราขับเจ้า Legender มาบ่อยแล้ว Fortuner Legender เดี๋ยวผมขับบ่อย ผมรู้ feeling ของยาง feeling ของช่วงล่าง ครับ แต่เนี่ย เฮ้ย โอเคอ่ะ เนี่ย absorb ดีมาก Pirelli คือ Pirelli อย่างที่บอก ยางตัวนี้ก็แน่นอนครับ ใช้ซีรีส์เดียวกับเจ้า โอ อี เอ็ม อยู่แล้วนะ ที่ติดมากับโรงงานก็คือ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ เป็นยางรถ SUV แล้วก็รถ Crossover ด้วย ซีรีส์นี้เนี่ยเขาใช้สำหรับรถ Crossover ด้วยไม่ใช่ SUV อย่างเดียว เพราะว่าทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากในยางกลุ่มนี้ ซึ่งยาง Pirelli Scorpion Verde All Season เนี่ยนะครับเป็นยางที่ Pirelli เรียกว่าเป็นยาง Green Performance หรือเป็นยางที่ถูกพัฒนาขึ้นมาให้รักโลกด้วย แล้วก็มีสมรรถนะในการขับที่ดีด้วยนะ โดยยางตัวนี้เนี่ยมีโครงสร้างและดอกยางที่คิดค้นขึ้นโดย Pirelli โดยเฉพาะนะ เพื่อให้ยางรุ่นนี้เนี่ยมีความต้านทานการหมุนต่ำนะครับ ก็คือประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นแหละ แล้วก็มีน้ำหนักที่ลดลง ส่งผลให้มีการประหยัดน้ำมันมากขึ้น มีการปล่อยค่าไอเสีย ซี โอ ทู น้อยลง การปล่อยค่า ซี โอ ทู น้อยลงก็คือการปล่อยค่า ซี โอ ทู ของรถยนต์นั่นเอง เพราะน้ำมันมันประหยัดมากขึ้น และเสียงยังเบาลงด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าเจ้ายางตัวนี้เนี่ยผลิตขึ้นมาเพื่อทำให้คุณประหยัดรักสิ่งแวดล้อม แล้วก็ให้คุณสบายและปลอดภัยในทุกสภาพผิวถนนด้วยนะ นี่คือคอนเซปต์ยางเขาเลยนะ เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ แล้วก็จริงเลย เสียงรบกวนของยางน้อยลง นะครับ เนี่ยเสียงรบกวนของยางน้อยลงมาก ไม่กางขาใดๆนะครับ เราวิ่งทางตรงทางถนนใหญ่เนี่ยรู้อยู่แล้วล่ะว่ายางมันได้ไม่ได้นะครับ แต่ดีพาท่านผู้ชมมาเจอคดโค้งเลยดีกว่าเนี่ยพอยิ่งเจอคดโค้งเยอะมันจะรู้สมรรถนะของกริปยาง โครงสร้างของดอกยางต่างๆ compound ของยางว่าเขาผลิตมาอย่างไรเนี่ย ดีมาก เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับท่านผู้ชมครับของแฟนๆเลยนะในการใช้ในการเปลี่ยนยาง นะครับของ เจ้า Toyota Fortuner นะครับ ถ้าคุณมีโอกาสถ้าคุณต้องการเปลี่ยนยาง Pirelli Scorpion Verde All Season อันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกของคุณ นะครับ โอ้เนี่ยเห็นไหมผ่านทางขรุขระผ่านทางลูกรังมา มันก็แอบสอบดีนะครับมันไม่สะท้านขึ้นมาที่ตัวคนขับที่พวงมาลัยมากนักให้ทำมาดีเว้ยเฮ้ยอันนี้ ในความเร็วสูงเราก็ขับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับมันก็นิ่งนะผมชอบความนุ่มกับความเนียนของเขาอะนะครับมันทำให้เราเนียนมากๆในการขับ ยางดีมีผลกันท่านผู้ชมครับในการขับรถ ในการทรงตัวนะครับ รถดีช่วงล่างดียางไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์ทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันหมด แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่บนถนนปกตินะกับเจ้า Toyota Fortuner Legender นะครับ แน่นอนครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ดีเซลเทอร์โบเขาเนี่ยยังทำงานได้ดีนะ แต่ออกตัวถามว่ากระฉับกระเฉงไหมก็กระฉับกระเฉงระดับหนึ่งนะ แต่ผมยังชอบการออกตัวของ Everest มากกว่า Fortuner ก็ยังสู้ไม่ได้ในเรื่องของการออกตัวนะ แต่ถ้าในเรื่องของการลอยตัวแล้วความเร็วกลางความเร็วปลายเนี่ยไว้ใจได้นะครับ เครื่องยนต์ดีเร่งแซงใช้ได้มี Paddle Shift มาให้คุณด้วย อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเนี่ย Paddle Shift เนี่ยทำให้เจ้า Fortuner เนี่ยน่าขับขึ้นมาเป็นกองเลยนะครับแต่น่าเสียดาย Adaptive Cruise Control ยังไม่มีนะมีแค่ Cruise Control ปกติ ซึ่งผมว่ารถในราคาล้านแปดเนี่ยมันควรจะมี Adaptive Cruise Control แล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะมีกล้องรอบคันให้ กระจกตัดแสงออโต้ให้ มี Wireless Charger ให้ Adaptive Cruise Control มันก็ควรยังต้องมีอยู่นะครับเพราะมันแพงที่สุดในคลาสแล้วอ่ะมันอยู่ในเวลนั้นแล้วอ่ะนะครับเนี่ยเร่งแซงนะถือว่าดีทีเดียว ในเรื่องเครื่องยนต์ในเรื่องช่วงล่างมั่นใจได้ handling ไว้ใจได้ แต่ว่าจะมุดพัวพาพัวพาเนี่ยรถมันสูงนะครับ การโยนตัวของรถมันเยอะก็ต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วก็รถในกลุ่มนี้ไม่ได้เน้นในเรื่องของการมุดซ้ายมุดขวาไปแบบเรื่อยๆ ไปแบบดิบๆทื่อๆนะเหมาะกว่า แล้วก็การเปลี่ยนเกียร์สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ทั้งที่ด้ามเกียร์นี้แล้วก็ที่พวงมาลัยนี้ซึ่งถามว่าดีไหมดีมากๆผมว่ามันยังต้องมีเรื่องการปรับปรุงอยู่ไม่น้อยนะ ในเรื่องของเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารที่ค่อนข้างดัง เสียงลมเข้าก็ยังมีอยู่ แต่ถามว่าความทนทาน ความลงตัวในการใช้งานแบบเรื่อยๆเนี่ยผมว่า Fortuner Legender เนี่ยมันเหนือกว่าคนอื่น ในเรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างโหสบายมาก ไม่ต้องกังวลดีกว่าซื้อไปแล้วสบายใจ แล้วก็เจ้า Legender เนี่ยให้ความหรูหรามาดีมากๆนะครับ อย่างเนี้ย พี วี ซี ตรงแดชบอร์ดกลางเนี่ยเป็น soft หมดแล้ว แล้วเดินด้ายสีแดง พวงมาลัยนี่เป็นแบบ สาม ก้าน เดินด้ายสีแดงหุ้มหนัง พี วี ซี นะเบาะเบอร์ มันดูสปอร์ต มันดูวัยรุ่น แล้วก็ดูดูเท่ดีอะนะดูทับทับแมนแมนยังเป็นรถที่น่าใช้แล้วก็คุ้มค่า แต่ว่าค่าตัวผมว่ายังไงก็แพงไปนะล้านแปดเนี่ยผมว่ายังไงก็แพงไป แต่ก็แล้วแต่การใช้งานของลูกค้าแล้วครับว่ายอมรับได้หรือเปล่า แต่ว่าดูจากยอดขายแล้วก็ต้องยอมรับว่าลูกค้าให้การตอบรับกับราคานี้ไม่น้อยทีเดียวเนี่ยมันไว้ใจได้เนี่ยถนนเปียกทางลื่นฝนตกนี่ไม่มีปัญหา แล้ววันนี้นะครับเราก็มากับยาง Pirelli Scorpion Verde All Season นะครับบ้านเราเจอฝนตกถนนเปียกนะครับ เดี๋ยวถนนเปียกถนนแห้งเนี่ยยางก็มีส่วนช่วยเราได้เยอะนะครับและยางตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ soft ดีด้วย แล้วก็เกาะถนนดีดีมากเลย ความเป็น High Performance ของ Pirelli ก็ยังส่งมาถึงเจ้า Scorpion Verde All Season นี้นะเนี่ยบุคลิกของ Pirelli ยังมาถึงตรงนี้อยู่เออเป็นยางที่ขับเร็วๆ แล้วเรามั่นใจได้นะครับ อย่างเงี้ยจังหวะบงจังหวะเบรกเนี่ยผมเบรกกระแทกกระแทกหลายทีแล้วเนี่ยอย่างเนี้ยข้างหน้าเบรกโดยไม่มีเหตุผลเลย นะครับ น้ำหนักเบรกที่เราใช้ตัวการยึดเกาะถนนเวลาเราเบรกของยางทำได้ดีนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองด้วย เพราะว่าแรงเสียดทานต่ำของตัวเนื้อยางนะครับทำให้มันวิ่งได้ไกลขึ้น รถก็จะประหยัดมากขึ้นด้วย และที่สำคัญยางเขาเนี่ยเน้นในเรื่องของความทนทาน คือความคงทนในการใช้งานนะ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ตรงจุดนี้ก็ต้องรอดูกันยาวๆ แต่ความเป็น Pirelli มันก็เชื่อใจได้นะพูดกันตรงนี้นะครับ และ grip ยางมันดีเนี่ย เวลาเราจะออกเนี่ย เวลาเนี่ย เนี่ย grip ยางมันดีนะครับ ตรงเนี้ยผมต้องเราให้ราคาเขาได้เลยนะ grip ยางดีมากเนี่ยมันโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยตัว grip ยางรู้เลย การเกาะถนนของเนื้อยางดี โอเคนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณได้ สำหรับเจ้า Pirelli Scorpion Verde All Season รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นทางเลือกของคุณได้เลย นะ เนี่ย เป็นยางคุณภาพอีกตัวหนึ่งเลยอ่ะที่เราลองแล้ว นะครับ ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือเลยล่ะ ไปครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันกับเจ้า Toyota Fortuner Legender กับยาง Pirelli Scorpion Verde All Season ครับว่าเมื่อสองอย่างนี้มารวมตัวกันแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร และยังคงน่าใช้ทั้งสองอย่างหรือเปล่าทั้ง Fortuner Legender และยาง Pirelli Scorpion Verde All Season ครับ และก็เรียบร้อยนะครับกับการลองขับเจ้า Toyota Fortuner Legender พร้อมกับยาง Pirelli Scorpion Verde All Season ฝนตกตกแบบนี้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ถนนลื่นแน่นอน แฟนๆได้เห็นแล้วนะครับว่าประสิทธิภาพของยางเป็นอย่างไร ประสิทธิภาพของเจ้า Toyota Fortuner Legender นี้เป็นอย่างไร ก็ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า Fortuner Legender นี้ยังมีดีมากพอที่จะยังคงความเป็นแชมป์ในตลาดรถ พี พี วี บ้านเราได้อย่างแน่นอน ความคงทนของเครื่องยนต์ความครบเครื่องของรถคันนี้ ผมว่าเขาก็เอาอยู่เหมือนกันแหละ แต่ในความเห็นส่วนตัวแล้วผมมองว่าราคาค่าตัวที่ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทมันแพงเกินไป เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดแปด ลิตร ดีเซลเทอร์โบนะ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ยถามว่าดีหรือเปล่าดี อัตราเร่งดีในความเร็วกลางและความเร็วปลาย แต่การออกตัวผมยังไม่ชอบเท่าไหร่ ผมว่าเขายังอืดอาดไปหน่อยในสายตาของผม แต่ก็กระฉับกระเฉงขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะ มีเกียร์ Paddle Shift มาให้คุณเปลี่ยนเกียร์ได้ตามความต้องการของคุณแหละ อยากจะซ่าอยากจะซิ่งขนาดไหนก็ว่าไป ช่วงล่างดีนุ่มนวลระดับหนึ่ง ไม่ได้แข็งกระด้างกระเด้งกระดอนอะไรมากมาย ยังเหมาะกับเป็นรถที่ใช้งานในครัวเรือนได้ ครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวดี ออปชั่นภายในที่ใส่เข้ามากล้องมองรอบคันมีมาให้ Blind Spot มีมาให้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่น่าเสียดาย Adaptive Cruise Control ไม่มีให้อันนี้ขี้เหร่ ให้มาแค่ cruise control ปกติผมว่ามันไม่ใช่รถในระดับราคา หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ตรงจุดนี้ก็ต้องว่ากันไปนะครับ แต่ด้วยความเป็นโตโยต้าด้วยหน้าตาแบบนี้ด้วยรูปทรงแบบนี้ ด้วยภายในที่หรูหราแบบนี้ ผมเชื่อว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านยอมรับกับความเป็น Toyota Fortuner Legender แล้วเจ้ายาง Pirelli Scorpion Verde All Season เส้นนี้ล่ะเป็นอย่างไรก็ต้องบอกครับ เมื่อเราเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย feeling การขับของเจ้า Toyota Fortuner Legender นั้นเปลี่ยนแปลงไปนะ เปลี่ยนแปลงมาในทิศทางที่ผมชอบ คือมันนุ่มนวลมากขึ้น ความแข็งกระด้างหายลงไปพอสมควร ความเงียบจากเสียงรบกวนของยางหายไปพอสมควร และอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องยอมรับคือในความเป็นแบรนด์ Pirelli แน่นอนครับ Pirelli คือแบรนด์ยางรถยนต์ที่เน้นยาง High Performance นะครับหรือยางที่อยู่ในสนามแข่งอยู่ในรถระดับราคาสูงๆ แต่ในวันนี้นะครับ Pirelli กระโดดลงมานะครับขยายกลุ่มลูกค้า ขยายตลาดลงมาสู่กลุ่ม พี พี วี กลุ่มลูกค้า Crossover กลุ่ม SUV ขนาดใหญ่ที่ไม่ใช่แบรนด์ยุโรป เขาต้องการให้ลูกค้าเนี่ยมีประสบการณ์กับ Pirelli มากขึ้น เพราะลูกค้าที่ใช้รถยนต์ยุโรปเนี่ยรู้จัก Pirelli เป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่ลูกค้าที่ใช้รถญี่ปุ่นล่ะ ประสบการณ์กับ Pirelli อาจจะมีน้อย ดังนั้นเขาเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้า เขากระโดดลงมาในกลุ่มนี้ ในกลุ่มของ SUV ขนาดใหญ่ PPV ขนาดใหญ่ อย่างเจ้า Fortuner Legender นี่ก็มีมาให้คุณแล้ว แล้วเราก็นำมาลองแล้ว ปรากฏว่า หนึ่ง นุ่มนวล สอง grip ยางการเกาะถนนของยางดีมาก การเบรกดีมาก การโยกซ้ายโยกขวาผมบอกได้เลยครับว่า Pirelli ก็คือ Pirelli ยังให้ความมั่นใจในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมมากๆ รวมถึงในเรื่องของการรักโลก เพราะยางตัวนี้มีคุณสมบัติอีกหนึ่งอย่าง คือในเรื่องของความต้านทานยางกับพื้นถนนต่ำให้ยางเนี่ยมันไหลมากขึ้น มันวิ่งไกลมากขึ้น ประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นในความเป็น Toyota Fortuner ต้องยอมรับครับว่าในวันนี้เทคโนโลยีทั้งยางเทคโนโลยีของรถยนต์ ร่วมกันทำให้รถคันนี้ประหยัดมากขึ้น เพราะ Pirelli บอกแล้วยางรุ่นนี้คือยางแบบ Green Performance คือเน้นคุณสมบัติในเรื่องของการขับขี่ด้วย เน้นคุณสมบัติในเรื่องของการประหยัดด้วยรักโลกด้วย น่าสนใจหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าน่าสนใจไม่น้อยเขามาเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า เขามาเป็นทางเลือกให้กับกลุ่มที่ใช้รถ พี พี วี ในกลุ่มนี้ SUV ของญี่ปุ่น รถ Crossover ของญี่ปุ่นที่อยากจะได้ยางที่มีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น มีประสิทธิภาพในระดับ World Class ให้มีประสบการณ์ในการขับขี่ Pirelli นี่คือสิ่งที่ทาง Autolife Thailand อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าคุณมีทางเลือกมากขึ้นในการเปลี่ยนยางครั้งต่อๆไปของคุณ ที่ร้านขายยางชั้นนำทั่วไปที่เป็นตัวแทนจำหน่าย Pirelli ถามหาได้เลยครับว่า Pirelli Scorpion Verde All Season มีหรือเปล่า และคุณผู้ชมจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่คุณไม่ได้เจอบ่อยครั้งนักกับเจ้า Pirelli Scorpion Verde All Season แน่นอนครับ และในวันนี้ autolifethailand .tv และผมนิธิ ท้วมปฐมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมนะครับ และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ กับ Toyota Fortuner Legender คันนี้และ ยาง Pirelli Scorpion Verde All Season แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ วันนี้ต้องขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ สวัสดีครับ